เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับรถ CLS 53 คันนี้นะครับ ลงเคลือบสีด้วย Swissvax ตัว PPF นะครับ เป็น น้ำยาเคลือบสีที่มี คุณสมบัติเคลือบฟิล์มใสกันรอยโดยเฉพาะนะครับสำหรับตอนนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยสวยงามบอกเลยว่าสวยสะใจเจ้าของรถแน่นอนนะครับสำหรับใครนะฮะที่ติดฟิล์มใส PPF มาแล้วอยากจะดูแลฟิล์มใส PPF ให้เงาเหมือนรถ สีจริงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างตอบโจทย์ เพราะว่า ตัวความฉ่ำของตัวสีนะจะมีความฉ่ำมากขึ้นนะครับ เพราะว่าตัว Swissvax เองเนี่ยออกแบบมาให้เคลือบกับฟิล์มใส PPF ได้ดีนะครับ แล้วก็การเช็ดเนี่ยเช็ดง่ายนะ แล้วก็มีความลื่นสูงนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นนะอันนี้เป็นวิดีโอนะ ไม่ได้มีการตัดต่อใดทั้งสิ้น ออกมาได้สวยใสเงาฉ่ำนะเหมือนสีจริงเลยนะครับ แล้วก็ท่านลูกค้าท่านเจ้าของรถคันนี้นะดูแลรถดีด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณ Swissvax Thailand นะครับ แล้วก็เจ้าของรถ CLS คันนี้ด้วยครับ ที่ไว้วางใจให้เราได้ดูแลรถคันนี้นะครับ วันนี้มิกกี้สวัสดีครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับสำหรับ Swissvax ตัวนี้นะฮะ นี่ครับ